นางสาวเยาวรักษ์ตั้งประกิตนายกสมาคมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยกรรมการสมาคมและนายคณิตปันติโย ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดมุกดาหาร เข้าพบท่านกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขต และเข้าพบท่านโพสีสร้อยกธิราช หัวหน้าแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวแขวงสะหวันนะเขต และท่านพรสุขเพชรกงจักรหัวหน้าแขนงท่องเที่ยวแขวงสะหวันนะเขต เพื่อหารือกิจกรรมจัดกิจกรรมปั่นสองล้อสองน่องใหญ่ท่องสองแผ่นดิน ครั้งที่สิบ โดยจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีหน้า โดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้ถือว่าเป็นการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ไมตรีที่ดีอย่างยาวนานของทั้งสองประเทศให้แนบแน่นยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นกิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศให้ดียิ่งขึ้น และกิจกรรมที่จะจัดขึ้นนี้ทางแขวงสะหวันนะเขตจะได้กำหนดเป็นงานประเพณีของทุกๆปีสืบไป ซึ่งทุกๆหน่วยงานที่ได้เข้าพบต่างก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของประเทศไทยและสปป.ลาว ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เจ็ดเจ็ด ข่าวเด็ด